คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ UFA 888 Go Jurassic Kingdom เจอกันอีกแล้วเจ้าไดโนเสาร์เฮ้ยแตกกัน 12,000 เหรอ งบ 19K ครับ 3,000 จัดไป 6 ตัว Jurassic Kingdom สวย มา A3 ไม่ได้ จึ๊ก เหมือนจะเจ็บ เหมือนจะนอนนา เริ่มคูณเริ่มเยอะแล้วครับต้องเข้าแล้วครับ พี่ทีเล็กครับ แม่งมาแต่รอบคูณแตกไม่แตกอ่ะ เออ เจเขียว สุดยอดเลยมึง 3,000 อุตส่าห์กลับมาย้ำ สองรอบ โช คิว รอบสุดท้าย คูณ16เป็นยังไงยังไม่จบยังไม่จบ เอ้ย Q3 K2 K มา เขียว3เขียวนั่นแหละแน่นๆไปแน่นๆไปต่ออีกสักหน่อยได้ไหมมีวาย แม่งมาในดอกสุดท้ายครับ โอ้ นึกว่าจะนอนนาแล้วแต่ดอกนี้เสียดายว่ะถ้าไดโนเสาร์เนี่ยยีราฟลงแถวแรกนะ เรียบร้อยเอาไงต่อทีเนี้ย ดูมันเหมือนมันจะเกลือว่ะ ไม่ลองก็ไม่รู้ไป6ตัวเหมือนเดิม แรกๆว่าวไม่เป็นไรครับ แรกๆว่าวไม่เป็นไร มาจึ๊ก นก A J นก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 10มันไม่เป็นนกให้วะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบไม่ร้อน น้ำเงินก็มาเขียวหนึ่งดิรออะไรครับผมเขียว ข้างหลังเพียบเลย เขียวไม่ลง เคก็ไม่ได้ เฉียดไปนิดเดียว สู้ๆ K3 J2 7รอบ แตกแหละ ใช่ไหมต้องแตกแหละ ต้องแตกแหละโอ้โห10 5รอบครับ ม่วงไม่ได้เฉย2รอบสุดท้าย จึ๊ก ม่วงเขียวเจ เรียบร้อยรอบสุดท้าย ต้องแตกแหละ ต้องแตกแหละเจมา ทีเล็กอุตส่าห์ลง โดนว่ะ กำไรหายไปต่อดิ ใส่เข้าไป 4,500 4ตัวด้วยคราวนี้ หายไป4รอบอะ ไหวปะเนี่ย เขียวมา นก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 ยีราฟ ยีราฟขาดแถว2ครับ คูณน้อยแต่คูณนะจริงๆตอนนี้ รอบแม่งจะหมดแล้ว มีวายเขียวมาแน่นๆ Q3 K3 ไม่ได้เฉย นกแน่นๆไป K แถว3นั่นแหละ แล้วก็ จบ 2,000 ครับรอบสุดท้าย2รอบมีอีกรอบหนึ่งนี่ว่า บึ้มบึ้ม บึ้ม พาขึ้นพาขึ้นพาขึ้น มันต้องแตกอยู่วะ7ตัวมา ต้องละรอบนี้แถมไป บวกเข้าไป นก J สวย นก A1 ปวดคอว่ะลุ้นมากก็ปวดคอปวดหลังปวดเอว ปวดไปหมด รับสมัครคนนวดครับ1อัตรา เขียว A มี Y 10 A เขียวจบ10มา Q1 ไม่ได้อีก แถมไปแถมไป ฮึบ7,500นะลูกพี่ เอ้ยเอ้ย ไหวหรือเปล่าเนี่ย เขียว สวยเฮ้ยได้ต่อหรือเปล่า จึ๊กแม่งเอ้ยมีวายไม่ได้ใช้ ไม่ได้เฉย มีวายอีกแล้วไม่ได้ใช้อีกแล้วครับ เหมือนจะเจ็บ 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 เจ โดนไป 5,000 กำไรหายเข้าเนื้อด้วย เวนเอ้ย ยาวไป ยาวไป เหลือแค่3รอบครับ โหไม้ 7,500 แม่งยังเจ็บเลย ไหลนะไหลนะ เอ้ยเฮ้ยม่วง3วายลงก็ได้ เฮ้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมมันเป็นแบบนี้มาแต่รอบ เจ นกสอง ลงทุกแถวยกเว้นแถวสองนกกู จึก เขียว3 K2 รอบสุดท้ายครับ บึ้มไป คอมโบ88คอมโบ เรียบร้อย ปั่นเองมา ซื้อไม่ลงก็ปั่นแม่ง เราเคยปั่นแล้วแตกนะเกมนี้ ลงมา2ตัว นก3 J1 3ตัว ให้มันได้อย่างนี้สิ2 3อีกแล้ว10แถว3 10น่าจะได้เข้านะ จาก ประสบการณ์กว่า80ปีที่ผมเล่นมา คิว1ไม่ได้อีก น่าจะได้เข้านะ น่าจะได้เข้าหรือเปล่า น่าจะแมง3ตัวอีกแล้ว10แถว3เฮ้ย10 10 10เยอะอยู่เนี่ยแม่งไม่ลงสักที2,500ไป ตัวเดียวครับเจ A3 มาก่อน ไม่ได้สักอย่าง ลงมา4ตัวพร้อมกัน 2,000 ไป แตกนอกไปเลย เลิกไป นกแถว3เขียว2อด3ตัว โอเค อีก2ตัวลงมา3ตัวอีกแล้ว มาพร้อมกันดีครับ นก3นก3มีวายสแคตลงมา แม่งเอ้ยวายเยอะๆเยอะแยะเยอะแยะ นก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  คิว เอ สวย เอ รอดไหมเนี่ยเอ นกเยอะๆนกเยอะๆ จากประสบการณ์ของผม <laughs> กว่า80 ปีที่ผ่านมา เหมือนเราจะหมดตูดมากกว่าวะ ยีราฟ ไม่ได้ โหเหลือ1,000แล้วครับ คิว นก10เรียบร้อย เฮ้ย ของแท้ครับ เกลี้ยง โดนไดโนเสาร์แดกอีกแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย